สวัสดีค่ะ อายิ้ม สวัสดีจ้า เห็นขึ้นไลฟ์อยู่ใช่เหรอ อ้าว ขึ้นกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะน้องนนท์ I thought I was working today.
So I've got um,
อ๋อไม่ไม่ไม่
uh, good to meet you earlier. Thanks for confirming you'd like to proceed with the, the, the website.
นึกว่า ทำงานวันนี้ ทำงานทำงานที่ ออฟฟิศทำงานที่
Please find attached deposit invoice.
ออฟฟิศ
Could you please send over the original or high resolution copy of the new
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนแรกพี่น้อย กินข้าวยังครับ ยังค่ะยังยัง อ่า วันนี้อากาศดีเนาะ นั่งอยู่ออฟฟิศ ก็เลย วันนี้พี่ไม่ทำงานเพราะว่าแม่น้องเอไม่สบายเขาบินกลับเมืองไทยแล้วนะ หยุดอาทิตย์หนึ่งน่ะ ร้านเขาหยุดอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์นี้พี่ไม่ได้ทำงานนะ อืม คงได้ขึ้น คงได้ร้องเพลงทั้งอาทิตย์เนี้ย อาทิตย์เนี้ย Very beautiful ใช่ไหม อืม นี่ไง ที่ทำงานนะคะ ที่ทำงาน วันนี้อากาศ อากาศเย็นเย็นแต่ว่า วันนี้แดดออกเนอะยิ้มเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปฝั่งนู้น อากาศดี แดดออกวันนี้ แต่ว่า <coughs> หนาว <laughs> หนาวเหมือนเดิมนะ มันก็มีร้านค้าเนาะ ร้านไอศกรีม ร้านอะไรเนี่ย Pembrokeshire <sighs> Earring คลินิก เปิดคลินิกมี เอออันนี้อะไรอ่ะ อันใหม่นะนี่ ซาลอน อ๋อ ร้านทำอะไร อันนี้อะไร ไม่เคยนะ ไม่เคยเดินเลยนะเนี่ย <laughs> Physio นวดเส้นอันเนี้ย ใช่ไหม เขาปิดไม่เข้าไปแล้วนะ ก่อนเดินถึงนู่นเลยนะ สุดทาง สวัสดีน้องท็อป โอ้ยหนาว อืม ตึก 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 โก้ ฮัลโหล little ฮัลโหลพี่น้อยนะ โอ้ย เย็นเย็นเย็น สวัสดีพี่น้อย สวัสดีค่ะ โอ้ย ไม่ไหว ลม ลมแรงมาก สวยอยู่เด้ เนาะ สวยอยู่ อืม กระเช้า กระเช้าไอ้นี่มัน เขาผูก เขาผูก ไม่มีคนมานะเนี่ย อืม เอามันขึ้น เขาเอามาแจกให้คนละ ให้คนละกระเช้ากระเช้าเลยนะ ไอ้ต้นคริสต์มาสอะ ไอ้ที่ ที่เนี่ยค่ะ กดไลค์กดติดตาม พี่น้อยข้างนอกบ้านเหรอ ไม่ค่ะ ที่ทำงานค่ะ ที่ทำงาน พี่ไลฟ์นอกบ้านเหรอ อยู่ที่ทำงานค่ะ เอาวิวมาฝาก อรุณ สวัสดีครับพี่น้อย สวัสดีค่ะ คุณอรุณนะคะ อารุ่มเหรอ เจาะสะเงาะสะแงะ <laughs> ท็อป สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่ประแจให้ <laughs> ตั้งชื่อนี้เนาะ <laughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ อุ๊ย หนาวหนาวหนาว เอาเข้า เข้าดีกว่า โอ้ เย็นเย็นเย็น จ้ะ เข้ามา สวัสดีค่ะ เอ้า ต๊อด สวัสดีน้องต๊อดนะ ทันได้เห็นไหมอะ เดี๋ยวพี่ ทันได้เห็นวิวปะ นี่วิว กระจกข้างนอก ละอองฝนละอองไอมัว